อืม ใช้ได้นะฮะ ใช้ได้ อืม อันนี้จะเป็นกาแฟจากร้าน Factory Coffee นะฮะ จะเป็น Old Fashioned Blend รสรสชาติจะออกแนวแบบ รัมวิสกี้อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนเครื่องชงกาแฟอันนี้ ยี่ห้อ River Presso นะครับ เพิ่งได้มาลองใช้นะฮะ แล้วก็ยังทำกาแฟเอสเปรสโซ่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ใช้คำว่ามั่วก็ได้นะ ถ้าเกิดใครมีสูตร River Presso ดีๆ ก็ช่วยเอามาแนะนำต่อกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้พวกนี้ เดี๋ยวผมแปะ contact ไว้ข้างล่างในวิดีโอแล้วกัน ตึ้งๆ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ BoomTharis อีกครั้งนะฮะ และนี่ก็คือรายการกินข้าวกับบูมซีซั่นสอง เย้ โอเคทุกคน ความจริงผมก็ไม่คิดว่าผมจะต้องทำรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวที่แล้วเราจบซีซั่นกันไปแล้วก็อ้วนจนตัวแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ
กลัวมากๆจริง
เออแต่ว่าอย่างที่รู้กันว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เราค่อนข้างที่จะวิกฤตทีเดียวนะครับ ตอนนี้ทุกๆที่ต้องการความช่วยเหลือหมดเลย แล้วก็
ใช่
ในเมื่อภาครัฐตอนนี้เขาก็ช่วยอะไรเราไม่ค่อยจะได้ ดังนั้นเนี่ยเราคงต้องช่วยเหลือกันเองไปก่อนนะทุกคน ซึ่งหลายๆคนที่ติดตาม ไอ จี ของผมหรือใน เฟซบุ๊ก นะครับ ก็จะรู้ว่าตอนนี้ผมโพสต์ ผมประกาศให้ร้านอาหารต่างๆเนี่ยสามารถส่งอาหารมาให้เรารีวิวได้นะครับ ซึ่งทุกๆคนคงจะรู้ว่าตอนนี้ร้านอาหารประสบปัญหาหนักสบร้านอาหารประสบปัญหาหนักมากว่าเปิดไม่ได้ แล้วบางร้านเนี่ยมีสาขาเฉพาะในห้างด้วยนะฮะ
ใช่
ๆก็ถูกปิด
แล้วก็บังคับให้ถูกปิด แล้วก็บางบางคนก็ต้องระหกระเหินเอาของออกจากสต็อกมาไปฝากร้านอื่น
เออไปเช่าข้างนอกอ่ะ
ซึ่งวิกฤตจริงๆนะครับ ในฐานะที่ครอบครัวผมก็เป็นหนึ่งในครอบครัวแบบร้านอาหารเราก็เข้าใจมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเราเลยอยากจะ ใช้พื้นที่ YouTube ของเราตรงนี้เป็นสื่อกลางในการแบบช่วยเหลือทำอะไรบางอย่างนะครับ ดังนั้นผมก็เลยเปิดให้ร้านอาหารต่างๆเหล่านี้สามารถส่งอาหารมาได้ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะช่วยประชาสัมพันธ์ผ่านรายการนี้นะครับ ซึ่งผมก็รู้ว่าตอนนี้หลายๆคนก็อยู่บ้านกันจนเบื่อแล้วแหละ คงจะนึกไม่ออกครับว่าเราจะอยากจะสั่งอะไรมากินดีอ่ะ ผมหวังว่ารายการนี้จะช่วยให้ทุกคนแบบพอจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นในการที่จะแบบเฮ้ยอยู่บ้านแบบเอ้ยร้านนี้ร้านนั้นน่าอร่อย เราสามารถอุดหนุนเขาได้เพื่อช่วยเหลือเขาได้ในอีกทางหนึ่งนะครับผม
ใช่ ไป
วันนี้เราก็เลยเกิดเป็นกินข้าวกับบูมซีซั่นสองนั่นเอง แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรกินบ้างไป สวัสดีเลดี้เจน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินข้าวกับบูมซีซั่นสอง
กลัวจริงๆเลยอะรอบนี้เราจะต้องไม่อ้วนขึ้นนะจ๊ะ
รอบนี้เราจะต้องเป็นหมูที่แข็งแรง
แปลว่าอะไรเราจะออกกำลังกาย
เราจะออกกำลังกาย แต่ไว้เทปหน้า <laughs> กินก่อน ลดตอนหน้า <laughs> นี่ครับผม วันนี้มีร้านอาหารส่งอาหารมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเอ่อสำหรับร้านต่างๆ อย่าลืมนะฮะ สามารถส่งมาได้ตามอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้ ตึ้ง เดี๋ยวผมขึ้นไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวให้ดูกันทีละร้านนะ นี่ทำไมถึงมีคนแอบกินก่อน บอกแอบ คิว ซี ก่อน
เดี๋ยวมันไม่ร้อน
อ๋อ เดี๋ยวมันไม่ร้อน เดี๋ยวเราตอบไม่ได้ว่าตอนร้อนมันอร่อยหรือเปล่า โอเค เป็นข้ออ้างที่ดีมากๆ มาแล้วครับ ร้านแรกของเราในวันนี้นะฮะสำหรับร้านอาหารร้านแรกที่ได้มาอยู่ในช่อง BoomTharis วันนี้คือร้านสามเสนวิลล่านะครับผมนี่อ่าส่งข้าวกล่องมาให้เรานะครับ ก็ร้านสามเสนวิลล่านะทุกคนเขาจะเป็นร้านอาหารไทยนะครับ ซึ่งเอ่อเปิดอยู่แถวสามเสนตามชื่อ แล้วก็เขาเปิดมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว ช่วงนี้โควิด ร้านเขาก็ค่อนข้างที่จะลำบากทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขามีพนักงานค่อนข้างจะเยอะสำหรับอาหารที่ร้านสามเสนวิลล่าส่งมาวันนี้นะครับ ทุกคนจะเป็น box set อาหารนะฮะนี่ซึ่งแต่ละอันก็จะมีกับข้าวสองอย่าง กล่องแรกนะฮะจะเป็นแกงคั่วหอยขมกับไส้กรอกสามเสนนะครับผมนี่อ่าแล้วก็จะเป็นมัสมั่นเนื้อกินคู่กับปลาหมึกแดดเดียว ส่วนฝั่งนี้จะเป็นข้าวผัด อันนี้เรียกว่าข้าวผัดสามเสนโบราณ กินคู่กับหมูแดดเดียวนะฮะอ๋ออันนี้คือเลือกแล้ว
เจว่า เจว่าอันเนี้ยคนไม่กินผักคือชอบเลยอะเพราะว่าเป็นข้าวผัดที่ไม่ใส่ผัก
อ๋อ เขาใส่แครอทไงแก
ใช่ไหมพี่
แครอทไม่ใช่ผัก
แครอทไม่ใช่แครอทไม่ใช่ผัก
โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก สอนสอนดี
เป็นการสอน สอนที่ไม่ดีมาก
สอนดีมาก แล้วก็สุดท้ายคือข้าวกะเพราเนื้อเซอร์ลอยกับไก่ห่อใบเตยนะฮะ ซึ่งนอกจากตอนนี้เขาจะทำพวกชุดอาหารเซตเป็นแบบเซต Delivery แบบนี้ส่งกลับบ้านแล้วเนี่ยเขายังมีเป็นข้าวกล่องสามเสนเป็นข้าวกล่องที่เขาทำขึ้นมาเพื่อขายในราคาที่ไม่แพง อย่างบางคนเนี่ยอยากจะทำบุญนะครับ หรือว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยสามารถไปซื้อสั่งให้เขาทำข้าวกล่องตามสั่งได้นะครับ แล้วก็เอาไปบริจาคเอาไปช่วยเหลือคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะฮะ
ๆพี่หนูอยากกินอันเดียวกับพี่เลยอะ คือแค่เห็นกุ้งหนึ่งตัวอยู่ข้างบนอะเราก็คือรู้สึกว่าเราอยากตักแล้ว
ใช่ ก็คือดูน่ากินอ่ะไม่ใช่อ่ะ
จริงๆอาหารไทยร้านนี้เขาเคยส่งมาให้เราทีหนึ่งแล้วนะทุกคน
ใช่
รสชาติเขาค่อนข้างดีทีเดียว
ดีมาก
ไม่ต้องเอาจริงไม่ต้องรีวิวก็ได้ <laughs> เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา สี่สิบ ปีแล้ว แล้วรสชาติอาหารเขาได้ proven แล้วนะฮะทุกคน อืม
ๆอุ้ย
แกงคั่วหอยขมดีมาก ดีมากมาก ลองชิม
ข้าวผัดก็คือดีเหมือนกัน
อืม
ใช่
อืม
หมูทอดใช่ไหมอันเนี้ยก็อร่อย
อืม อืม มัสมั่นเนื้อก็อร่อย มัสมั่นของเขาจะออกหวานนำนิดนึง
อืม
แต่ว่ามันดีตรงที่ packaging เขาสามารถแบบแกะเทแล้วทานในจานได้เลยอะ
อืม ใช่
อืม
เราไม่ต้องล้างจานไง
ไม่ต้องล้างจาน
ใช่ แล้วก็บางคนอยู่นอกสถานที่อ่ะ
อืม
เออ ก็สามารถแบบกินในถาดเดียวได้แล้วจบเลย ตามไปสั่งกันได้ สามเสนวิลล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตแปะ contact ไว้ ตึ้ง
อืม
ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกนิดนึง อีกนิดนึง สามเสนวิลล่าเขาส่งอันนี้มาให้ด้วยนะฮะ นี่ เนื้อสวรรค์ชั้นเจ็ดนะฮะ นี่เป็นแบรนด์ลูกของสามเสนวิลล่าอีกที อ่ะ เห็นไหม นี่ อ่า เนื้อสวรรค์ชั้นเจ็ดนะฮะ อ่ะ ไหนๆเขาส่งมาแล้วก็ชิมซะหน่อย เนื้อสวรรค์ก็คือเนื้อที่หมักใส่ลูกผักชี
เหมือนเนื้อสวรรค์
มันคือเนื้อสวรรค์อ่ะ
เลย ที่ไปย่าง
<laughs> อืม
เนื้อสวรรค์คืออะไรก่อน
เนื้อสวรรค์ที่เป็นแห้งๆอ่ะอืมแต่มันเป็นเนื้อสวรรค์ที่ไปย่าง
เออ เออ แต่เป็นแบบ เป็นแบบเนื้อเซอร์ลอยเนื้อเซอร์ลอยย่างแทน
จุยซี่จุยซี่อย่างงี้ปะ
นึกถึงนึกถึงหมูหวาน
ตามไปสั่งก็ได้ เนื้อสวรรค์ชั้นเจ็ด แล้วเดี๋ยวเจอกัน ปึ๊บ ร้านต่อมาครับทุกคน มีละ ร้านนี้ชื่อว่า ที่นี่เฉิงตู นี่ อ่า
ดาดา
โดยร้านนี้นะฮะ เขาจะขายอาหารจีนนะครับ แล้วก็หลักๆที่เน้นของเขาคือหม่าล่านะฮะ
โห
โดยที่อันนี้เป็นหนึ่งในเมนูเด็ดคือหม่าล่าบาร์บีคิวนะครับ ในนี้ประกอบไปด้วย มีหมั่นโถซึ่งน่าจะเป็นอันนี้ มีข้าวโพด มีไส้หมู มีแกะ มีเอ็นเนื้อ เอ็นไก่ เบคอนนะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปแยกกันอีก
จัง
หม่าล่า
ทีนะฮะ
lover ก็คือจะรักสิ่งนี้เลยนะ
ใช่ และนอกจากเมนูบาร์บีคิวหม่าล่านะฮะ เมนูที่มันเป็น signature ของเขาเลยนะครับ คืออันนี้ครับ
นี่
หม่าล่า to go เฮ้ย
จังปะ
เป็นยังไง นี่มาเป็นของสดแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่
เขามีคำอธิบายบอกอยู่ด้วยนะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้เอาอันนี้ออกมาก่อนนะ เสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวนี้ลงไป
ให้เอาน้ำซุป เอา เอา เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่เทลงไปในนี้
ทับ
นี่ที่นี่ไงนี่
อ๋อ
ตกลงกันก่อนไหม ตกลงกันก่อน ตกลงกันก่อน เอา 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 ใคร ใครจะทำ ใครจะสอน
เจน
อ่ะ เจน
เขาบอกให้เปิดฝา ยกชั้น
อืม
อ่ะ
ของสดออกมาพักไว้ก่อนแล้วก็ให้เทน้ำซุปหม่าล่าเนี่ยลงไปในนี้ให้หมดถุง
อืม อ่ะ เทเลย เท น้ำซุปเนี่ยเขาให้มาสองแบบ มีน้ำซุปกระดูกหมู ก็คือไม่มีหม่าล่านะฮะ แบบนี้ กับน้ำซุปสำหรับใครชอบกินเผ็ด ชอบกินหม่าล่าก็กินอันนี้นะครับ
มันจะล้นไหม
มันจะหล่นไหม
เขาคงกะปริมาณมาพอดีแล้ว
เป๊ะไหม
เออเป๊ะมากโอ้โห
เออเป๊ะมาก กินนะ
จะเริ่มมาแล้วนะ
อืม อ่ะ หลังจากเทเครื่องลงไปเสร็จปุ๊บทำไงต่อ
ก็ให้อันเนี้ยเขาจะมีถุงทำความร้อนมาสำหรับอุ่นอาหาร นี่อ่ะวางลงไป
อืม มันคือไคโละปะเนี่ย
น่าจะร้อนกว่านี้นะ
แล้วก็
เทน้ำเปล่า
ให้ใช่เทน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องเท่านั้น ห้ามเทน้ำเดือดลงไป
แล้วให้เทน้ำลงไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แค่นี้เหรอ
แค่นั้น
อืมอืม
แล้วก็
รีบ รีบวางฝาของสดทับลงไปเขาบอก รีบวางฝาของสดทับลงไป
อ่ะวางวางวาง เสร็จปุ๊บแล้วปิดป่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยปิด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 
เขาบอกปิดฝาให้แน่นสนิท
โง่
รอจนกว่าควันจะหมดไป สิบถึงสิบห้า นาที
โอเค โอ้ โอ้
ว้าว
เห็นเห็นควันไหมทุกคน ควันขึ้น หลังจากผ่านไป สิบห้า นาทีเราจะมาลองเปิดฝาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง
หนึ่ง อันหนึ่งอันหนึ่งรอด้วยรอด้วย
เอาเอานี้ก่อน อืม เฮ้ย แม่งกลายเป็น
จริงจังอ่ะ
กลายเป็นชาบูเลยอ่ะ ร้านนี้เขาบอกว่าน้ำซุปของเขานี่ เผ็ดมาก แนะนำว่าอย่าซดนะฮะ แต่อันนี้เป็นซุปกระดูกหมูน่าจะซดได้ อืม ลองชิมดูครับ ลองชิมดู
ขุยผักก็คือ
นุ่มเลย
นุ่ม
อืม
คุณมันร้อนแบบจริงจังเนี่ย
ร้อนเลย ร้อนจริงจังเลย ร้อนแบบควันขึ้นเลยอ่ะ อืม ซุปกระดูกหมูคืออร่อย ขอชิมหมูก่อน
ผักก็คือนุ่มเลยอ่ะ
อุ้ยแล้วง่ายด้วยไงประเด็นอ่ะ
อืม
อืม
คือเขาจัดมาให้หมดแล้ว
แล้ว
เราแค่ทำตาม instruction ก็ได้กินของอร่อย
ไอหนึ่งถ้วยเนี้ย ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อืม
อืม make sense นะ
make sense นะมีผักมีเส้นมี
เออ ใช่สารอาหารครบห้าหมู่
หมูมีอะไรครบทุกอย่าง
อาจจะไม่ครบตรงที่ไม่มีผลไม้ แต่ว่ามีแป้ง มีเนื้อสัตว์ มีผัก ครบเลย ส่วนหมาล่าเนี่ย ผมบอกทุกคนก่อนว่า ผมนี่ไม่ถูกกับหมาล่าเลย คือปกติไม่กิน แต่ว่าวันนี้เราจะชิมให้ทุกคนดู อืม โอ้เผ็ด เผ็ด
มาแล้วมาแล้วดูหน้า
อือหือ
ดูหน้า
ค่อยๆมา
โอ้แต่ถ้าเกิดใครสายหมาล่านี่น่าจะชอบนะร้านเนี้ย ขอชิมให้ดูอีกอันนึง ไอ เห็ดเข็มทองพันเบคอนเนี่ย อืม รสชาติดีแต่เผ็ดมาก อือหือ
อุ้ยขมบุด้วย
ใดๆก็คือพี่บอมชอบมากเลยซุปกระดูกหมูที่มีเส้นอันนี้ดูดิ
เกิน
อืม
อืมอร่อย
ใช้ได้ที่นี่เฉิงตูตามไปสั่งกันได้นะครับผม ก็มีทั้ง
อืม
หมาล่า to go hot pot to go แล้วก็บาร์บีคิวด้วยนะครับ ร้านถัดมาร้านนี้คือชื่อว่า
นี่
อืม
นอน
นอน ร้านนี้มีชื่อว่า What's Up นะฮะ นี่เอาโลโก้ให้ดูก่อน What's Up Potato Fry and Steak Cup นะฮะ นี่หน้าตาแบบนี้นะฮะ คืออันเนี้ยมันคือข้างบนเนี่ยมีมีทั้งของทอดเป็นแบบ French Fries แบบนี้ หรือแบบนี้
อ๋อแล้วเขาก็ให้ใส่ซอสตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ถ้าจะให้ครบร้านนี้เขาต้องมีอันนี้ด้วย นี่ คือเขาให้เอาน้ำมาใส่ไปข้างล่าง คือเหมือนกับแบบเป็นอาหาร to go อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองจัดให้ทุกคนดูก่อนว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นไง
ขอจัดแป๊บ
Final Product
นี่
นี่เสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้ทุกคน
อ่าแล้วก็จิ้มกินอีกได้นะ
คือข้างล่างเนี่ยจะเป็นน้ำอัดลมตามรสชาติที่เราเลือก
ใช่
ข้างบนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับมีเป็น
นี่ใส่ซอสด้วย
เป็นเป็นสเต็กแล้วก็มีของทอดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบช่องใส่ซอสอะไรเงี้ย ก็คือเวลากินก็คือแบบเป็น feel to go นะ เป็นไง โอเคไหม
ได้เลยอ่ะได้ได้เลย
ได้ไหม
ข้างบนเขามีหลายอย่างเลยนะมีแบบสเต็กเนื้อ chicken fries มายงก็คือแบบอะไรนะเป็นไก่ทอด
มีไก่ทอดมีแซลมอน
ก็เลือกเอา
แซลมอน
French Fries ของทอดก็มีให้เลือกหลายแบบเนี่ย จะเป็นหน้ายิ้ม
ใช่
เป็น French Fries ปกติ เป็นเฟรนช์ฟรายมันเทศ
อันนี้รสชีส
คือ French Fries มันยังพอเข้าใจได้นะ แต่ว่าร้านนี้แม่งมีแซลมอนมาเป็นแบบ มาเป็นอย่างเงี้ย
เขามีมายองเนสให้ด้วยนะ
เป็นแซลมอนสเต็กแบบจริงจังเลยอะ อร่อยด้วย ไม่ได้ย่างแห้งเกิน หมักมาใช้ได้ กินเสร็จ ก็ยกออก
ง่ายๆอ่ะ
แล้วซดน้ำ
แต่ชอบไอเดียเขามากเลยนะ
เออ packaging มัน เด็ด
โห แซลมอนอร่อยจริง
เออแซลมอนโอเคนะ เออ โอเค ตามไปสั่งกันได้ ชื่อร้าน What's Up Potato Fry and Steak ครับ
น้องเขาน่ารักเกินกว่าจะถูกกินอ่ะ คนเลว
น้องเขาอร่อย
อืม โอเคครับสำหรับร้านต่อไปนะฮะ มีชื่อว่าร้าน Totoya ไฟโตะร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะ ย่านอารีมีชื่อว่า Totoya นะครับ ซึ่งเขาให้เมนูมาด้วยทุกคน โคตรน่ารักเลย นี่ทาดา
ร้านชื่อว่า
คือ Totoya ไฟโต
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 Totoya ไฟโต
เออคือ Totoya เฉยๆไม่ได้นะ ต้องไฟโตเฉยๆก็ไม่ได้ต้องไฟโตแบบแบบคนญี่ปุ่นน่ะด้วยความตอนแรกเขาก็เปิดมาชื่อ Totoya นี่แหละ แล้วแบบช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะแล้วก็คนต้องการอาหารในราคาไม่แพง เขาเลยอยากจะแบบทำแคมเปญอีกอันนึง บอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน เขาก็เลยเกิดแบรนด์ลูกขึ้นมา ชื่อ Totoya ไฟโต
ไฟโต
แล้วก็ แล้วก็ขายขายอาหารที่ราคาไม่แพงมาก เริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาท อ่า
ราคาน่ารักมากสามเก้าห้าเก้า
ใช่ นี่ดูหน้าเชฟซะก่อน
ไป คือร้านเลยนะร้านเลยนะ
Totoya ไฟโต
เออ ใช่ เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอ trailer ของเขาไว้ให้ดูประมาณ ห้า วินาทีป้าบ
สำหรับวันที่ต้องสู้ไปด้วยกัน อร่อยตามสไตล์คันดะแท้ๆ ราคามหาชน เริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาท
สำหรับเมนูของ Totoya ไฟโตะนะฮะ นี่ย่อมเยาที่สุดคืออันนี้นะครับ สามสิบเก้า บาทไข่ตุ๋นนะฮะ นี่หน้าตาดูดีทีเดียวนะฮะ มีน้ำราดมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถัดมาจะเป็นอันนี้ข้าวปลาซาบะเคี่ยวมิโซะนะครับผม นี่ให้ปลาซาบะมาแบบนี้เลยนะฮะ ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีอันนี้น่ากินมากเลย ข้าวซุปไก่มันฝรั่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเมนูขายดีของร้านคือข้าวแกงกะหรี่นะฮะ ซึ่งสาม สามเมนูนี้จะ ห้าสิบเก้า บาทหมดเลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดใครกินข้าวข้าวแกงกะหรี่เนี่ยสามารถเพิ่มอีก สี่สิบ บาทเป็น เก้าสิบเก้า บาท คือจะได้หมูทอดหรือกุ้งทอด สองตัวแบบนี้ได้ด้วยนะครับผม ก็สามารถจับคู่ได้นะฮะว่าจะเอากินแบบไหนอ่า แต่ถ้าเกิดใครอยากกินเมนูของ Totoya original ที่ไม่ใช่ไฟโตะเขามีเมนูพรีเมียมให้ด้วย นี่ อันนี้คือ เอบิราเมนนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะเป็นเมนูพรีเมียมนะฮะสำหรับบางคนที่อยากจะชิม เอบิราเมนจะมีกุ้งทอดแถมมาด้วย แล้วก็จะมีเอาเอากุ้งทอดใส่ลงไปเลยเธอ แล้วมีหมูตุ๋นคาคูนิด้วยนะทุกคน แล้วก็มีแบบไข่ต้มด้วยน่ากินมากๆเลย soft boiled egg นะฮะ แล้วก็เขาจะแยกน้ำซุปมาเวลาเทน้ำซุปลงไปรวมกันมันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ สาธิต
ไปแล้วนะ
อืม โอ้โห ดูดีมากๆ
ดูดิ
โอ้โห อืมอ่า
หมดเลยหมดเลยมันกุ้งทั้งนั้น
แล้วก็ นี่ อ่า นี่ครับ เอบิราเมน เสร็จเรียบร้อย อ่า ใครอยากกินเมนูพรีเมียมสามารถกินสั่งได้นะฮะ ขอชิมไข่ตุ๋นก่อน เนื่องจากเป็นเมนูที่ราคาย่อมเยา
อร่อย
อืม
อุ้ย ไข่ตุ๋นอร่อย
นี่ก็อร่อย
อร่อย
ใช่ไหมไออันไก่เนี่ยบูมก็ว่ามันน่าจะอร่อยมาก ไอไก่ต้มเนี่ย
มันนี่คือดาชิเลยอะ
อืม
เฮ้ยของเราล่ะให้ให้เกียรติความพรีเมียมของเราบ้าง
อืม
อืม
อะไร
เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออ
เอามือ อันนี้อร่อย
ข้าว อืม ข้าวแกงกะหรี่เขาก็ใช้ได้นะ
อย่าแย่งกัน
แบบกินได้เรื่อยๆ เป็นไง ทางด้านบะหมี่ราเมงกุ้งนั้น
อร่อยมากๆอยากให้ลองชิมน้ำซุปดู
จริงเหรอ
อืม
โห ซุปกุ้ง
อืม
ซุปกุ้ง
ซุปเปลือกกุ้งปั่นเลยอะ
อืม
อืม
โอ้ของดีเลย อันนี้ยอดเยี่ยมเลย
เส้นอร่อยด้วยอ่ะเส้นเส้น
อันนี้อร่อยอย่างนี้
อืม
อร่อย
อืม หมูตุ๋นไม่ให้แล้ว <laughs> หมูตุ๋นก็อร่อย
อ้าวอะไรวะ
มีสองชิ้นนี่
โอ้ ขอแอบชิมซาบะด้วยได้ไหม ไหนๆมันก็จะจบจบจบ ซาบะเคี่ยวมิโซะ อืมซาบะก็อร่อย
อืม
อร่อย
ตอนนี้ทำอาหารอร่อย
เออ ห้าสิบเก้าบาทเป็นห้าสิบเก้าบาทที่คุ้มมากๆทุกคน อยากอยากจะแนะนำให้ไปตามสั่งนะฮะ Totoya อะไรนะ ไฟโต <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเคทุกคนจบของคาวแล้วนะฮะ
เธอเราอยากจะอวดร้านนี้มาก
ทำไม
ดูความน่ารักดิ
ติง นี่ ร้านต่อมาเป็นร้าน
พอแล้วพี่บอม
เราพักเราพักด้วยน้ำผลไม้บ้างนะฮะ ร้านนี้มีชื่อว่า Orange นะฮะ เป็นร้านน้ำส้มคั้นนะครับ สด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านนี้คอนเซปต์ของเขาคือ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารให้ความหวาน ไม่เติมเกลือ ไม่เติมวัตถุกันเสีย ไม่เติมหัวเชื้อ ไม่ผสมน้ำ ไม่แต่งกลิ่น ไม่เจือสีสังเคราะห์ ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นน้ำส้มคั้นสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เธอดูความตั้งใจของแพคเกจจิ้งดิ
น่ารักเนอะ
เออ คือแบบเอาใจไปเลยอ่ะ
อืม
อันนี้เธอรู้ป่ะมันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
โลกฉันหมุนด้วยส้ม
<laughs> หมุนรอบส้มอีกทีหนึ่ง
อ๋อใช่เหมือนพระอาทิตย์เนอะ
เออ แต่เปลี่ยนจากพระอาทิตย์อะเป็นหมุนรอบส้มแทน
เฮ้ยนี่คือเราชอบมากจริง
เออจริงจัง
คือทุกอย่างมันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่คือแบบ
มันเป็นโค้ดสีเจนมากมาก
เออ ปกติจะแบบแพคเกจจิ้งคือไม่เก็บ แต่อันนี้แบบขอเก็บขวดไว้ได้ป่ะ
อืม
อืม แล้วตอนที่เรานั่งรีวิวดูว่าเราจะเอาอะไรมาออกในคลิปแรกอ่ะ พี่อ๋อมก็คือกดสั่งไปเลย
ใช่ พวกเราคือกินส้มนี้มาสามวันแล้ว อร่อยทุกคน confirm
อร่อย
แปลว่านี่รีวิวจบแล้ว
รีวิวจบแล้ว
อ่ะ
อ่ะกินให้ดูเพราะว่าอยากกิน
ใช่
เฮือบ
เราไม่เทใส่แก้วด้วยใช่ไหม
อ่ะ Orange อ่ะ เดี๋ยวแปะร้านไว้ ปาบ
เขาบอกว่าเขาใช้น้ำส้มสองสายพันธุ์มีส้มเขียวหวานกับส้มสายน้ำผึ้ง
มัน
โอเค
คือเจ๊ว่าใครที่ชอบกินส้มที่แบบเหมือนน้ำส้มคั้นเองที่บ้านอะ
อืม
แล้วยังตามหาร้านไหนไม่เจออะ อันนี้แหละเนาะ
ใช่ work
อืม ขึ้นอีกรอบหนึ่งปาบ ต่อจากน้ำส้มนะฮะทุกคน ร้านนี้เป็นร้านขนมนะฮะ เป็นเบเกอรี่ มีชื่อร้านว่า O'Baker นะครับผม นี่ อ่า อันนี้เป็นเมนูที่เขา
อุ้ยนี่ อันนี้คือน่ากินมาก
มากเลย
อันนี้คือน่ากินมาก
ไหนไหน อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
ดูนี่มันเป็นแบบมินิอ่ะ
อุ้ย เป็นมินิบราวนี่ มินิคุกกี้
อันนี้อันนี้คือน่ากินมากมาก
เขาบอกว่าเมนูที่ขายดีที่สุดของเขาคืออันนี้ อ่ะ แกะอันนี้ให้ดูก่อน อันนี้คือขนมปัง
อุ้ย
อย่าอย่ารอก่อนรอเพื่อนเลยรอเพื่อน
เนยหนึบ อืม นี่เขาเรียกว่าขนมปังเนยหนึบ อ่า คือมันคือขนมปังเนยสดเนี่ยแหละทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าเขาปรุงเนยให้มันมีความหนึบนิดหน่อย
มือซ้ายก็อันมือขวาก็อันหนึ่ง อร่อย
เออขนมปังเนยสดเออ
อร่อย อร่อย มันเป็นขนมปังเนยสดอะที่มันหนึบๆข้างบนอะ
เออเขาเลยเรียกขนมปังเนยหนึบไง อืม อืม มันเป็นเนยสดที่มันหนามากๆนิดนึงอะ อืมมันน่าจะอ้วนมากเลยอะทุกคนแต่ว่าอืมอร่อยดีอร่อยดีเฮ้ยเมื่อกี้ผมชิมแล้วอันนี้เด็ด
อืม
มินิบราวนี่ ตามไปสั่งได้ O'Baker
มั่งสิมั่งสิ
ปับ
เราชอบตรงที่มันชิ้นเล็กๆนี่แหละคือเราชอบกินขนมชิ้นเล็กๆอะ
อืม
แล้วคือชิ้นเขาเล็กได้ใจมากเลยอะ
อืม
อร่อย
โอเคมาถึงร้านสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะร้านนี้ให้มายิ่งใหญ่มากมันคือ
จริงๆเขาให้มาเยอะกว่านี้อีกนะ
ใช่แต่เราใส่มาแค่นี้พอเพราะเดี๋ยวมันจะเกินหน้าเกินตาร้านอื่น
ไม่ใช่เพราะพวกเราอะใส่ลงท้องไปแล้ว
อ๋ออ๋อ ร้านนี้ก็คือ สถานีปาท่องโก๋โชคชัยสี่นะ
สถานีปาต้องโก
อ
ทุกคนืนะเขาเป็นร้านแบบปาท่องโก๋ขายอาหารยามเช้าอะไรเงี้ยเป็นร้านเล็กๆอยู่ตรงแบบโชคชัยสี่เออแบบซอยต้นๆเลย
ม อืม
แล้วก็ เมนูยอดฮิตของเขาคืออันนี้ปาท่องโก๋โบราณหกตัวยี่สิบบาทอ่าซึ่งแบบมี dip ให้เลือกหลากหลายมากมายนะฮะซื้อเพิ่มได้นะครับแล้วก็เขาก็ส่งมาอีกเยอะแยะมากคืออันนี้เขาเรียกปาท่องโก๋ญี่ปุ่นอ่าเป็นแท่งๆและอันนี้จะมีแบบใส่ cinnamon ด้วยนะแล้วก็จะมีปาท่องโก๋พันไส้กรอกอันนี้ชิ้นละสิบบาท
ใช่
แล้วไส้มีไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่ แล้วก็อันนี้เป็นปาท่องโก๋รวมรสก็หกตัวยี่สิบเหมือนกันอ่าแล้วก็อันนี้ปาท่องโก๋ banana choc อันนี้ปาท่องโก๋หมูผัดซอส
ออริกาโน
เอ่อออริกาโนอะไรสักอย่างอ่ะประมาณนั้นชิมไปแล้วไม่ใช่เหรออร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อร่อยโดยเฉพาะไอเนี่ยไอเนี่ยไอหนุ่มๆเนี่ย
<laughs> เออ
คือจริงๆเขาให้มามันเยอะมากอะมันเหลือแค่สองสามชิ้นเองอะ
เออ
อ่ะ
ของพี่บอมแน่ๆดูดิ
เออเห็นไหม
อร่อย
ผมชอบกินอันนี้มากสุด
ขอจิ้มหน่อยดิ
โกโบราณไอ้บ้า texture ให้คนดูฟังหน่อย
หนึบนุ่ม
นุ่ม
เออแล้วก็กรอบข้างนอก
ใช่
แต่ว่าถ้ากูสมมุติว่าสั่งมานานหน่อยก็เอาเข้าเข้าเตาติ้ง
เข้าเตาเข้าเตาย่างก็ได้เข้าเตาติ้งก็ได้หรือว่า
เออ
อืม
เข้า ไอ้ หม้อทอด
air fry
ใช่ แต่ว่าตอนที่มันเพิ่งมาเราได้ทำการ คิว ซี ไปแล้วว่าอร่อย
อร่อย
เจ้าของร้านน่ารักมากเลยคือมาส่งตอน สิบเอ็ดโมงนัด สิบเอ็ดโมงมา สิบเอ็ดโมงเป้ง เราก็เลยชิมให้ก่อนสถานีปาท่องโก๋โชคชัยสี่
อร่อย
ไปตามได้ เดี๋ยวแปะไว้ตรงหัวเจนนี่ปาบ มีน้ำเต้าหู้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่น้ำชา
อ๋อ <laughs> โอเคครับทุกคนจบแล้วนะฮะสำหรับตอนแรกของกินข้าวกับบูมซีซั่นสองนะครับวันนี้มีอาหารด้วยกันทั้งหมดเจ็ดร้านนะฮะเดี๋ยวทวนให้ฟังกันอีกครั้งมีสามเสนวิลล่านะฮะอาหารไทยแสนอร่อยนะครับแล้ว
ใช่
What's up?
ก็ What's up Potato Fry and Steak Cup นะฮะร้านที่สามเป็น Totoya ไฟโต
ไฟโต
นะฮะแล้วก็ร้านที่สี่จะเป็นที่นี่เฉิงตูหมาล่าทูโกนะครับแล้วก็มีร้านน้ำส้มคั้นชื่อ
ใช่
Orange
Orange ร้านขนม
โอเบเกอร์
ปัง O'Baker แล้วก็สุดท้ายคือสถานีปาท่องโก๋โชคชัยสี่
สถานีปาต้อง
ใช่
นะครับ ใครถูกใจร้านไหนก็ตามไปอุดหนุนกันได้นะฮะ ช่วยเหลือร้านอาหารในตอนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป เดี๋ยวช่วงนี้ช่วงแรกนี้ผมจะโพสต์ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกัน ใครอยู่บ้านเบื่อๆไม่มีเพื่อนกินข้าว กินข้าวกับบูม แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย